พระมหาบุรุษต้องการสแสวงหาหนทางตรัสรู้จึงทรงทรมานตนเองตามคตินิยมของพวกนักบวชเป็นสามวาระวาระที่หนึ่งทรงใช้ฟันกดฟันใช้ลิ้นกดเพดานปากไว้นั่นจนเหงื่อไหลโสมได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัสเหมือนมีผู้มาบีบคอไว้นั่นครั้นเห็นว่าไม่ใช่หนทางตรัสรู้ จึงเปลี่ยนวิธีอื่นต่อไปวาระที่สองทรงกลั้นลมหายใจเข้าออกให้เดินไม่สะดวกจนเกิดเสียงอู้ในช่องหูทั้งสอง ปวดพระศรีลเสียดท้องและร้อนในพระวรกายอย่างยิ่งแม้จะทุกข์ทรมานอย่างหนักแต่พระองค์ก็ไม่ได้ย่อทอ้อครั้นเห็นว่านี่ก็ไม่ใช่หนทางตรัสรู้จึงเปลี่ยนวิธีอื่นต่อไปวาระที่สามทรงอดอาหารจนสู้ผอมเหี่ยวแห้งผิวพันธ์เศ้าหมอง กระดูกและเส้นเอ็นปรากฏที่พระวรกายมีพระกำลังถดถอยอิดโรยทนทุกทรมานอย่างแรงกล้าพอรูปพระวรกายก็มีเส้นพระโลมาติดมาด้วยเรากระทำทุกรกิริยาทรมานร่างกายจนแม้ผู้อื่นก็ไม่สามารถทำได้ยิ่งกว่าน,นี้แล้วเหตุใดจึงไม่บรรลุพระโพธิญาณ หรือว่าหนทางนี้จะไม่ใช่ทางตรัสรู้พระมหาบุรุษกำลังคลุ่นคิดวิตกถึงหนทางตรัสรู้เราจะช่วยยังไงดีนะอืมฮาต้องใช้วิธีนี้เสียงพินตึง เสียงพินย่อนเสียงพินไพรล้เสียงพินนั้นสายหนึ่งขึงตึงไป พอดีดหน่อยก็ขาดสายหนึ่งย่อนเกินไปพอดีดเสียงก็ไม่กังวานสายหนึ่งไม่ตึงไม่ย่อนพอปานกลางพอดีดก็บันเกิดเสียงไพเราะก้องกังวานอ้อการปฏิบัติตามทางสายกลางนั่นเองคือหนทางแห่งการตรัสรู้บรรลุพระโพธิญาณแต่ว่าสภาพร่างกายของเราในตอนนี้ ไม่สามารถบำเพ็ญเพียรทางจิตตามทางสายกลางได้แน่เจ้าชายสิทธัตถะที่พวกเรายกย่องให้เป็นมหาบุรุษบำเพ็ญเพียรทรมานร่างกายมานานตั้งหกปียังไม่สามารถตรัสรู้ได้ มาถึงตอนนี้ได้ละความเพียรซะละหันไปสวยพระกายาหารอีกจะตรัสรู้ได้ยังไงนั่นนะสิท่านโกนทัญญะท่านอาวุโสที่สุดในหมู่พวกเราเห็นสมควรว่าจะทำยังไงดีละ่ะถ้าเป็นอย่างนี้จะมาเฝ้าปฏิบัติก็ร้ายประโยชน์พวกเราไปจากที่นี่กันเถอะ